บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โครงการแคมป์ผู้ประกอบการรุ่นเล็กเด็กหัวการค้าปี สาม บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ในนามของมูลนิธิสิริวัฒนภักดี ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และหอการค้าไทย จัดแคมป์ผู้ประกอบการรุ่นเล็กเด็กหัวการค้าปี สาม ภายใต้แคมเปญคิดต่างอย่างมีนวัตกรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้มีโอกาสพบกับนักธุรกิจชั้นนำของประเทศไทยที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ และยังมีกิจกรรมคิดแผนธุรกิจภายในกลุ่ม ซึ่งจะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ไทยเบฟร่วมจุดประกายเด็กหัวการค้า และพัฒนาศักยภาพทรัพยากรคนรุ่นใหม่ สร้างผู้ประกอบการให้ก้าวไกลในอนาคต บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน